เชื่อว่าเราคงเคยได้ยินเรื่องสยองขวัญอาถรรพ์ต่างๆของตำนานเกาะฮาชิมะที่ล้อมรอบไปด้วยทะเลสุดเวิ้งว้างอย่างประเทศญี่ปุ่นกันมาบ้างแล้วแต่ผมเชื่อว่าหลายคนอาจยังไม่เคยรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับที่นี่จนถูกกล่าวมาเป็นเรื่องราวเกาะสุดหลอนอย่างที่เห็นในปัจจุบันวันนี้ First Story จะพาเพื่อนๆมาไขปริศนาและสัมผัสความหลอนกับเกาะฮาชิมะกันครับ เกาะฮาชิมะตั้งอยู่ที่จังหวัดนางาซากิตัวเกาะกว้างเพียง 160 เมตรและยาวเพียง 480 เมตรรู้จักกันในอีกชื่อหนึ่งคือกุงกันชิมะซากเกาะร้างที่ไร้ผู้อยู่อาศัยครั้งหนึ่งเคยมีโรงพยาบาลหนึ่งแห่งและโรงเรียน2แห่งร้านค้าและแม้กระทั่งศาลเจ้าเป็นเกาะกลางทะเลที่อยู่อย่างโดดเดี่ยวถ้ามองจากด้านบนจะเห็นภาพเกาะคล้ายกับเรือรบลำใหญ่ลอยอยู่กลางทะเลฮาชิมะถือว่ามีชื่อเสียงติดอันดับต้นๆของโลกในฐานะ1ใน5เกาะที่หลอนที่สุดในโลกเล่ากันว่าสมัยสงครามโลกทางสหรัฐอเมริกาได้ส่งเรือดำน้ำมาเพื่อที่จะเข้าโจมตีญี่ปุ่นแต่ทหารอเมริกากลับมองเห็นเกาะฮาชิมะเป็นเรือรบขนาดใหญ่จึงไม่กล้าเข้าโจมตีและทำการล่าถอยกลับไปความหลอนของเกาะฮาชิมะนั้นถูกนำมาสร้างเป็นภาพยนตร์หลายเรื่องทั้งในญี่ปุ่นเองและภาพยนตร์ระดับฮอลลีวูดเช่น Battle Royale เกมนรกโรงเรียนพันโหดเจมส์บอนด์ภาค Skyfall รวมไปถึงภาพยนตร์ไทยอย่างฮาชิมะโปรเจกต์ไม่เชื่อต้องลบหลู่ในอดีตเกาะฮาชิมะเคยเป็นเกาะที่โด่งดังและมีความเจริญรุ่งเรืองถึงขีดสุดเกาะนี้ถูกสร้างขึ้นในปี 1887 และสร้างเสร็จในปี 1890 โดยบริษัทยักษ์ใหญ่ของญี่ปุ่นอย่างมิตซูบิชิเนื่องจากเกาะฮาชิมะเต็มไปด้วยถ่านหินทำให้มีการพัฒนาเหมืองถ่านหินขนาดใหญ่เพื่อรองรับความต้องการถ่านหินในการพัฒนาอุตสาหกรรมญี่ปุ่นในยุคนั้นจนทำให้เกิดการอพยพแรงงานและครอบครัวมาตั้งถิ่นฐานอยู่เกาะแห่งนี้จนเต็มพื้นที่ทำให้มีผู้อาศัยอย่างหนาแน่นย้อนกลับไปก่อนหน้านั้นเกาะแห่งนี้เป็นเหมือนกับสถานที่คุมขังนักโทษในช่วงสงครามโลกครั้งที่2กองทัพญี่ปุ่นได้เกณฑ์แรงงานชาวจีนและเกาหลีใต้ที่เป็นจำเลยช่วงสงครามมาทำงานในเหมืองถ่านหินทำให้สายตาของชาวจีนและเกาหลีใต้มองเกาะฮาชิมะเป็นสถานที่ที่ทำให้พวกเขาตกอยู่ในฝันร้ายมาจนถึงทุกวันนี้กระทั่งปี 1974 มิตซูบิชิได้ประกาศปิดเหมืองบนเกาะฮาชิมะเนื่องจากพลังงานจากถ่านหินไม่ได้เป็นที่ต้องการของญี่ปุ่นอีกต่อไปและอพยพคนออกจากพื้นที่โดยทุกคนหันไปให้ความสำคัญของเรื่องพลังงานจากน้ำมันแทนปัจจุบันเกาะฮาชิมะได้กลายเป็นสถานที่รกร้างปราศจากสิ่งมีชีวิตไม่มีแม้กระทั่งต้นไม้หรือดอกไม้มีเพียงไม้ล้มลุกขนาดเล็กเท่านั้นผู้คนก็ต่างพากันตั้งฉายาเรียกเกาะนี้ว่าเกาะเรือรบหรืออีกชื่อหนึ่งคือดินแดนเกาะร้างผีสิงเรื่องความเฮี้ยนดูเหมือนว่าจากการที่กองถ่ายภาพยนตร์เรื่อง Battle Royale ได้พบเจอกับบุคคลปริศนาที่ไม่ใช่ทีมงานโผล่เข้ามาติดในฉากและที่น่ากลัวไปกว่านั้นคือนักแสดงหญิงชาวญี่ปุ่นได้ถูกผีเข้าสิงจนต้องหยุดพักกองถ่ายไปหลายวันเลยจากนั้นฮาชิมะได้กลับมาเปิดให้นักท่องเที่ยวเยี่ยมชมอีกครั้งในปี 2009 ก่อให้เกิดกระแสการท่องเที่ยวซากปรักหักพัง รัฐบาลญี่ปุ่นได้พยายามที่จะผลักดันเกาะฮาชิมะให้กลายเป็นมรดกโลก โดยยื่นเรื่องไปยังองค์การยูเนสโก แต่กลับถูกทางการเกาหลีคัดค้าน เพราะเกาหลีมองว่าเกาะฮาชิมะคือบาดแผลแห่งสงครามที่ยังเหลืออยู่ จนในที่สุดคณะกรรมการมรดกโลกได้รับรองสถานะของเกาะฮาชิมะขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกในปี 2015 และมีชื่อเรียกอย่างเป็นทางการว่ามรดกของการปฏิวัติอุตสาหกรรมในยุคเมจิ การมาท่องเที่ยวสิ่งที่ยังหลงเหลืออยู่เสื่อมไปตามสภาพอากาศและตึกรามบ้านช่องที่ชำรุดทรุดโทรมอย่างใกล้ชิดนั้นทำให้จินตนาการได้ยากว่าครั้งหนึ่งเกาะนี้เคยเป็นชุมชนที่เฟื่องฟูและมีชีวิตชีวา สิ่งที่คุณต้องระมัดระวังอยู่เสมอ เมื่อคุณต้องย่างกรายเข้าไปในเกาะฮาชิมะ 1. คุณไม่สามารถไปเยี่ยมชมเกาะฮาชิมะได้ด้วยตัวคนเดียว เพราะอาจเกิดอันตรายถึงชีวิต เนื่องจากมีโครงสร้างที่ไม่มั่นคง จึงมีกฎข้อบังคับให้นักท่องเที่ยวทุกคนไปกันเป็นกรุ๊ปทัวร์ 2. ทัวร์อาจยกเลิกได้ หากมีสภาพอากาศย่ำแย่ ทางที่ดีที่สุดคือไม่ควรเดินทางมาเที่ยวในช่วงฤดูไต้ฝุ่นและฤดูฝน 3. คุณอาจถูกปฏิเสธไม่ให้ไปเที่ยวชม เนื่องจากด้วยปัญหาสุขภาพ หากเกิดสถานการณ์ที่ทำให้คุณกลัวขึ้น เช่น คุณอาจมีโรคหัวใจ 4. บางพื้นที่คุณอาจไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าไป เนื่องจากการเสื่อมสภาพการผุพังของพื้นที่อาจทำให้เกิดอันตรายถึงขั้นชีวิต ข้อสุดท้ายข้อที่ 5 คุณต้องเซ็นสัญญาด้านความปลอดภัยในการร่วมไปกับกรุ๊ปทัวร์ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเกาะร้างผีสิงฮาชิมะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร หรือฮาชิมะเป็นเพียงเกาะร้างธรรมดา ที่ผู้คนแค่ปล่อยทิ้งร้างไว้เท่านั้น สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันใต้คลิป และถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปเรา อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนให้เป็นรายการโปรด โดยแอดจะลงคลิปอาทิตย์ละ2ครั้ง อย่าลืมติดตามชมคลิปใหม่ๆของพวกเรา วันนี้ First Story ลาไปก่อน สวัสดีครับ